สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VITMIN อีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราก็ยังอยู่กับเซิร์ฟเวอร์จีนนะ ก็ตอนนี้นะครับเซิร์ฟไทยใกล้จะอัปเดตของสีม่วงแล้วนะครับ ก็ถ้าใครที่ติดตามเพจ MINI World อยู่เนี่ยเขาก็ได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เปลี่ยนอะไรที่เกี่ยวกับของสีม่วงให้ดูกันแล้วนะครับ หรือว่าใน YouTube เองเนี่ยเขาก็มีการอัปเดตคลิปให้ดูกันนะ ก็คือมีคลิปของที่เกี่ยวกับสีม่วงนะครับ หรือว่าการถือไอเทม2มือ การฟันดาบ เอฟเฟกต์การฟันดาบอะไรพวกนี้นะครับ เขาอัปเดตมาให้ดูแล้วเนาะ แต่ตอนนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีน้องๆบางกลุ่มนะที่ได้อัปเดตไปก่อนนะครับ ตัวผมเองก็ยังไม่ได้อัปเดตนะ ผมก็เลยต้องมาทำคลิปในเซิร์ฟจีนอยู่นะ อ่ะ คลิปนี้ผมจะมาทำเกี่ยวกับการทำอาหารรูปแบบใหม่นะครับ ซึ่งจะอัปเดตเข้ามาพร้อมกับ patch นี้แหละ ก็ผมเคยพาดูไปแล้วเนาะ เกี่ยวกับหม้อที่อัปเดตมาใหม่หม้อตัวนี้นะครับ เป็นหม้อใหม่นะที่ใช้คู่กับเตาแบบนี้นะครับ ใช้คู่กับกองไฟเนาะ แล้วก็จะมีหม้ออีกแบบหนึ่งหม้ออันนี้คือผมไม่เคยได้ลองนะ ว่าใช้ยังไง อันนี้ก็รออัปเดตแล้วเราก็มาลองพร้อมกันดู โอเค ผมจะมาลองหม้อนี้ให้ดูกันนะครับว่าถ้าเราปรุงอาหารเนี่ยของที่เราปรุงออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับ รู้สึกว่าจะมีเอฟเฟกต์เสริมนะ เวลาเราปรุงอาหารเนี่ยจะมีแบบหม้อแบบเดือดขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องมีนะครับก็คือหม้อตัวนี้นะครับ ซึ่งทำจากก้อนหินนะคูณ6นะครับ ก็ craft ได้หม้อนี้มา ใช้คู่กับกองไฟนะครับ สามารถใช้คู่กับกองไฟได้เหมือน patch ที่เราเล่นอยู่นี่แหละ ผมไม่เห็นหม้อแบบเดิมนะ ก็คือหม้อที่เป็นหม้อเหล็กกับหม้อหินที่เป็นทรงกลมอ่ะ ผมไม่เห็นนะครับ ผมเห็นแต่หม้อเหลี่ยมเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่า patch นี้เขาเอาออกหรือเปล่านะ เห็นหม้อเดียวหม้อนี้เลยนะครับ วิธีการปรุงนะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู เราสามารถที่จะวางกองไฟลงไปกับพื้นนะครับ แล้วก็วางหม้อตรงนี้บนกองไฟได้เลยแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็จุดไฟนะครับ แบบนี้เห็นไหม แต่รู้สึกว่าจะจุดไฟครั้งเดียวนะครับ แล้วก็จะติดอยู่อย่างนี้เลยนะครับ หม้อก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะ ส่วนหม้ออีกแบบหนึ่งก็เป็น รู้สึกว่าจะเป็นหม้ออะไรสักอย่างหนึ่งอะ อย่างเงี้ย เราจุดไฟ จุดได้ไหม อ๋อ เดี๋ยวอันนี้คืออะไรอะ ยังไม่เคยลองนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร เอาไว้ที่หลังแล้วกันนะหม้อนี้ ผมจะมาลองปรุงกับหม้อนี้ดูนะ ก็หม้อตัวนี้นะครับ เป็น เดี๋ยวผมจะอ่านชื่อให้ฟังนะว่าหม้อตัวนี้ชื่อว่าอะไร ตัวนี้นะครับมีชื่อว่าหม้อหิน หม้อหินเฉยๆเลยนะครับ ไม่มีคำอื่น ก็แพทนี้นะครับ การปรุงอาหารเนี่ย เราสามารถที่จะนำของลงหม้อได้เลยนะ ก็คือคลิกขวาใส่หม้อ ถ้าเป็นบนคอมนะ ส่วนบนมือถือนี่น่าจะแตะตรงหม้อถือของที่เราอยากจะใส่ลงไปแล้วก็ แตะไปที่หม้อนะครับ น่าจะอย่างนั้นนะ บนมือถือผมไม่เคยลองนะครับ อย่างเช่นผมอยากจะทำทอดไข่นะครับ ไข่ดาวนะ จะต้องใช้ไข่นกกระจอกเทศใช่ไหมโอเค ผมจะใช้ไข่นกกระจอกเทศนะครับ ใส่ลงไปในหม้อ แล้วเราลองดูเอฟเฟกต์ของหม้อนี้กันนะ ก็คือแบบ อย่างนี้เลย เห็นไหม <laughs> ลองดู <laughs> พอเวลาปรุงเสร็จนะครับ ก็จะได้แบบนี้เลย นี่เห็นไหม จะเป็นไข่ดาวนะครับ โผล่ขึ้นมาบนหม้อนะครับ แล้วก็คลิกไปที่หม้อได้เลย แบบนี้ ก็จะได้ไข่ดาวมา 1 จานนะครับ โอเค เราต้องมีสูตรนะครับ เราต้องมีสูตรการทำอาหารของในเกมก่อน อย่างเช่นผมอยากจะทำ เนื้อกระต่ายนะครับ เนื้อกระต่ายทอดแบบนี้ ผมจะต้องมีดอก อันนี้ดอกอะไรนะ ผมลืมชื่อ ดอกเหมันใช่ไหม ก็คือดอกนี้เลย แล้วก็ขากระต่ายนะ โอเค แล้วก็ นี่นะครับ สองอย่างนี้นะ เราต้องมีของสองอย่างนี้ไว้ตรงช่องที่เราจะถือนะครับ เราก็คลิกเนื้อกระต่ายเข้าไป แล้วก็เราก็รีบใส่ดอกอันนี้ลงไปได้เลยนะครับ ก่อนที่จะปรุงจนสุก จะขึ้นไอเทม2อย่างแบบนี้นะครับ รอให้สุก นี่เลยนะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วนะ เห็นไหม ก็จะได้เนื้อกระต่ายทอดนะครับ นี่เห็นไหม นี่คือการปรุงอาหารแบบใหม่นะครับ กินได้ แล้วก็การใส่ไอเทมเนี่ย เราจะดูกันว่าเราสามารถที่จะใส่ไอเทมได้มากสุดกี่อย่างนะครับ กี่ช่อง ผมจะลองให้ดูนะ 1 2 3 4 5 5 ไม่ได้แล้วนะครับ ได้แค่ 4 ช่องนะครับ 4 ไอเทมอะลงหม้อได้เลย ก็จะได้ นี่มา แปลกใจไหม ตอนแรกผมก็แปลกใจนะครับ ได้เนื้อย่างมาเฉยเลย ใส่ไข่ลงไป 4 ฟอง แต่ได้เนื้อย่างมา 4 ชิ้นนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะยังเป็นบั๊กนะ อันนี้เป็นเนื้อย่างอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมจะอ่านชื่อให้ฟัง เขียนว่าสเต็กกระทะดีลักซ์นะครับ แล้วก็มีอีกแบบนึงนะครับ ก็คือถ้าเราปรุงอาหารผิดสูตร หรือว่าเราใส่ของมั่วลงไปเนี่ย มันจะเป็นไอเทมประมาณนี้นะ ผมจะลองให้ดูกัน อย่างเช่น ผมจะใส่ ใบไม้ บวกกับ อะไรดี บวกกับ ผีเสื้อในโหล บวกกับ หัวมัน แล้วก็ เอาอะไรดี เชอร์รี่นะครับ ผมจะใส่4อย่างนี้ลงไปในหม้อนะ แล้วเราลองดูกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ใส่ลงไป ใส่ได้นะครับ เห็นไหม ใส่ลงไปได้4อย่างเลยนะครับ ใส่ได้ทุกอย่างอ่ะ ก็จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่ง เราลองถือดู นี่เห็นไหม ผมจะอ่านชื่อให้ฟังนะว่าสิ่งนี้คืออะไร มันเขียนว่าบางสิ่งบางอย่างที่หรูหราและอธิบายไม่ได้นะครับ ก็คือ น่าจะเป็นไอเทมที่แบบมันไหม้อ่ะ กินได้เหมือนกันนะครับ กินได้กินได้ แต่อย่ากินดีกว่านะ ดำขนาดนี้ <laughs> แต่เนื้อนี่กินได้นะ โอเคนะครับ สมมุติว่าเราใส่บล็อกลงไปนะครับ ใส่ได้ไหม ผมจะลองใส่บล็อกให้ดูนะครับ ใส่บล็อกน้ำผึ้ง บล็อกไม้ ไม้ นี่ผมปรุงอะไรอยู่เนี่ย ใส่ของรวมได้เลย ก็จะกลายเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่เห็นไหม คือถ้าเราปรุงอาหารผิดสูตรหรือว่าไม่มีสูตรในเกมอย่างเงี้ย อย่างเช่น ผมจะปรุงอาหารแบบปกตินะ ผมจะปรุงมั่วเลยปลาบวกเนื้อ บวกนม แล้วก็ เนื้อตัวนี้นะครับ ผมจะลองปรุงมั่วๆดูนะว่า จะออกมาเป็นอะไร แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนเดิมนะ ก็คือมันไม่มีสูตรในเกมอ่ะ แล้วมันจะกลายเป็นสีดำนะครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้ คือของกินได้ คืออะไรเอ่ย เป็นของกินได้เฉย <laughs> อาหารสุดหรูหรามีรสชาติที่แปลก ก็คือ เป็นอะไรอ่ะ ผมใส่มั่วๆนะเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้ผมใส่ปลาใส่เนื้อใส่ ขาไก่ใช่ไหม อันนี้หรอ มีข้าวโพดด้วยนะครับ อ๋อ ข้าวโพดคือถ้าเราเอาไปใส่กับหม้อ4ชิ้นก็จะได้ข้าวโพดมานะครับ มีหัวมันนะครับ เป็นหัวมันเหมือนหัวมันต้มเลย แล้วก็ข้าวเปล่านะครับ อันนี้อะไรอ่ะ ซูชิ <laughs> ข้าวปั้น ข้าวปั้นญี่ปุ่น <laughs> สมมุติว่าผมจะลองใส่อาหารที่ปรุงแล้วลงไปในหม้อดูนะครับ จะได้ออกมาเป็นรูปแบบไหน ผมจะลองใส่ชิ้นเดียวดูก่อนนะ ใส่ลงไปในหม้อเลย โอเค เดี๋ยวลองดูนะว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหน อ้าว ไฟดับก่อน เติมไฟหน่อย คือใส่ไฟได้ครั้งเดียวอ่ะ แต่ก็อยู่ได้นานเหมือนกันนะ โอเค ได้อะไรมา ได้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อาหารที่มีรสชาติแปลกๆเล็กน้อยนะครับ ก็ เหมือนเราเอาไปปรุงเสริมเลยอ่ะ <laughs> ลองใส่ไก่ถังลงไป อันนี้คือใส่ไก่ถังลงไปนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะ ก็คือเหมือนอาหารรวมอ่ะ เหมือนแบบจับฉ่ายอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองรวมอาหารทุกอย่างลงไป มันได้4อย่าง ก็คือผมจะลองใช้ บะหมี่บวกกับ อันนี้น่าจะเป็นข้าวหน้าเนื้อหรือเปล่า บวกกับข้าวเปล่า แล้วก็ อะไรดี ปลานะครับ <laughs> จะกลายเป็นอาหารพระอยู่แล้ว อาหารรวม อาหารรวม ให้พระสงฆ์ฉัน โอเค ก็จะได้เป็นอาหารรวมนะครับ คิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นอาหารรวมแหละนะ ก็คือถ้าเรารวมของที่กินได้ทุกอย่างลงไปอ่ะ มันก็จะกลายเป็นอาหารแบบนี้เนาะ แต่ถ้าเราใส่ของมั่ว อย่างเช่นใส่ต้นไม้ใส่ใบไม้ใส่อะไรลงไปเนี่ย ก็จะกลายเป็นของเสียเป็นสีดำแบบเมื่อกี้ น่าจะอย่างนั้นนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็มาลองการทำอาหารรูปแบบใหม่ให้ดูกันนะครับ ซึ่งใกล้จะอัปเดตแล้วนะ ผมขอบอกเลยว่าใกล้จะอัปเดตแล้วนะครับ แล้วก็มีน้องๆบางกลุ่มได้อัปเดตไปแล้วนะ ส่วนถ้าใครยังไม่ได้อัปเดตเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนึงนะครับ เขาคงจะทยอยอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวผมเองตอนนี้ก็ยังไม่ได้อัปเดตนะ ทั้งบนคอมแล้วก็บนมือถือเองนะครับ ผมใช้มือถือของ Xiaomi นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้อัปเดตนะ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ